กลับมาอย่างยิ่งใหญ่และอลังการมากๆเลยล่ะค่ะสำหรับตลาดเพิ่มทรัพย์หัวหิน ที่ได้เนรมิตพื้นที่เอาใจสายชิล จัดงาน Full Moon Hua Hin Party สองพันยี่สิบสาม ค่ะ ซึ่งงานนี้บริหารงานโดยคุณเปิ้ลณภัสยาโมรา ผู้บริหารคนเก่งของตลาดเพิ่มทรัพย์ค่ะ พร้อมเปิดรับนักท่องเที่ยวและเปิดให้บริการอย่างเต็มรูปแบบแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่เปิ้ลนะคะเอ่อเป็นผู้บริหารที่ตลาดนี้ค่ะ ตลาดเพิ่มทรัพย์ค่ะ อยู่ที่หัวหินนะคะ
อยาก
ของเราจะเป็นตลาดเกี่ยวกับเอ่อ open สำหรับพื้นที่เช่าทุกกิจการนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผับบาร์ร้านอาหารเอ่อรวมถึงกิจกรรมการออกกำลังกาย สปาออนเซ็นทุกกิจกรรมมารวมที่นี่ได้ทั้งหมดเลยค่ะ
ค่ะ
Full Moon Hua Hin วันนี้เป็นเป็นปาร์ตี้ปาร์ตี้สำหรับเอ่อก็เอาเอาเป็นว่านานมาแล้วที่เราเมืองหัวหินของเราจะไม่ได้ทำเปิดปาร์ตี้
ค่ะ ตั้งแต่สถานการณ์โควิดถูกไหมคะ
ตัวนี้ตั้งแต่สถานการณ์โควิดนะคะ เราก็เลยคิดว่าเราเป็นตลาดที่ที่หนึ่งเป็นแหล่งหนึ่งที่จะให้ทุกคนได้มาปลดปล่อยได้มาสนุกสนานรื่นเริงกันที่นี่หลากหลายสไตล์ของปาร์ตี้ Full Moon สำหรับคืนนี้ค่ะ จริงๆแล้วที่ผ่านมาเมื่อเร็วๆนี้เราก็มีปาร์ตี้โฟมไป โดยเราคิดว่าปาร์ตี้โฟมเนี่ยมันก็หยุดไปหลายปีแล้วเหมือนกัน แต่โอเคหลาย ๆ ที่ก็จัด เราก็โอเค สถานที่เราได้ปาร์ตี้เราก็ควรจะจัดตั้งคาดหวังไว้แค่ประมาณแค่ หกสิบเปอร์เซ็นต์แต่ผลตอบรับเกินร้อยค่ะ
ค่ะ
ขอบอกเลยค่ะ
แน่นอนว่าเพราะ
เลิศมากสำหรับการ plan อย่างอื่นเราก็จะต้องเดินหน้าสำหรับการโปรโมทตลาดที่นี่เพื่อให้ทุกคนได้รู้จักมาหัวหินจะต้องมาที่นี่ โดยที่ว่าให้รู้ว่าที่นี่มีดีอะไร มีอะไรและที่จะต้องมาที่นี่ โดยที่ว่าอยากให้ทุกคนคอยติดตามโดยการอยากให้รู้ว่าเรามาดูกันว่าเดี๋ยวเราจะโปรโมทยังไง ขอให้ทุกๆคนที่รอว่าตลาดเนี่ยค่ะ ตลาดเพิ่มทรัพย์ของเราที่มีอยู่แล้วนะตอนนี้และจะมีอะไรต่อต่อไปอีกข้างหน้าค่ะ อนาคตเราอาจจะมีร้านอาหาร ธุรกิจอะไรต่างๆที่อาจจะมีชื่อ ถ้าเหมือนร้านอาหารอะไรอร่อย หรือธุรกิจอะไรก็แล้วแต่ที่อยากจะมาเปิดกับเราเราเปิดรับหมดเลยค่ะ แล้วก็มีสถานที่ที่เยอะมากสำหรับให้ทุกคนเข้ามาจัดอีเวนต์ อยากจะมาจัดกิจกรรมอะไรกับเราที่นี่คือจัดได้เลยค่ะตลาดเพิ่มทรัพย์เปิดทุกวันนะคะ ตั้งแต่เช้าก็จะมีร้านเปิดตั้งแต่เช้าเป็นร้านอาหารนั่งกินชิลๆได้ตลอดทั้งวันค่ะ สถานที่ออกกำลังกายค่ายมวยสปาออนเซ็นเราก็เปิดทั้งวัน ส่วนตกเย็นมาก็จะเป็นผับบาร์ร้านอาหารโซน ตอนเย็นก็จะเปิดมีย่างเนยโทษค่ะแล้วก็มีมีอะไรอีกหลายๆอย่างมาได้ทั้งวันและทุกวันค่ะจริงๆนะคะอยากจะบอกว่าอยากให้นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยชาวต่างชาติคนในพื้นที่และ ต่างจังหวัดต่างพื้นที่ ลองลองค่ะลองเข้ามาดูว่าในตลาดของเราตรงจุดนี้มีดีอย่างที่ ได้ present ไปและพอเข้ามาทุกคนจะรู้ว่า บรรยากาศได้ที่จอดรถสะดวกและอีกหลายๆอย่างที่อำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวค่ะ
ตลาดตั้งอยู่บริเวณไหนนะคะ
ซอยหัวหินเก้าสิบสี่ค่ะ
ค่ะ
มาได้เลย
หรือว่าถ้าใครแบบว่าอยากติดตามกิจกรรมดีๆสามารถดูได้ที่เพจ
ดูได้ที่เพจลานปูนหรือ The Station at หัวหินได้เลยค่ะ
สวัสดีนะคะก่อนอื่นก็สวัสดีแบบพี่ๆสื่อมวลชนด้วยไม่ได้เจอกันมาแบบโอ้โหสามปีแล้ว <laughs> ตัวตื่นเต้นนะ
เป็นยังไงบ้างคะมาทำตลาดที่นี่
เพราะว่า โอ้ยตอนนี้อ้ำกลับมาอยู่ที่หัวหินที่บ้านแล้วแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้เจอหน้าค่าตาในโซเชียลเนาะตอนนี้ก็เริ่มกลับมาในโซเชียลด้วยแล้วทีเนี้ยเอ่อมันเป็นแบบ <laughs> นี่มีแปลกที่ดีพี่เขาทำแบบเรื่องตลาดอยู่ตอนนี้ก็เลยแบบว่ามีเพื่อนมาชวนมาว่าเอ้ยลองไปแบบทำตลาดไหมอะไรไหม มันเป็นอะไรท้าทายแล้วแม่เพิ่งเหมือนตอนตอนก่อนที่แบบเอ้ยลองดูไหมว่าชอบทีเนี้ยก็มาเจอแบบพี่ๆผู้ประกอบการที่แบบเป็นผู้เช่าที่เนี่ยน่ารักทุกคนเลยก็เลยแบบทิ้งไม่ได้เลยทีเนี้ยตอนนี้ก็แบบว่าอยากจะทำแบบให้ตลาดที่เนี่ยนะแบบเออเป็นแลนด์มาร์คแห่งหนึ่งเป็นที่รู้จักของหัวหินเลยว่าใครมาจะต้องมาที่นี่แต่ตอนนี้ก็เลยเริ่มแบบว่าคุยกับทางแบบผู้บริหารคือแบบทางพี่เปิ้ลว่าอุ้ยถ้าเราทำตลาดอ่ะทีเนี้ยมันก็จะแบบสู้ใครได้เขาไหมเราก็แบบเราใช่ไหมเราก็แบบไม่ได้เก่งไม่มีใครเก่งอ่ะเพราะว่าตลาดที่เนี่ยมันมีตลาดที่โตแล้วเราอยู่ตรงกลาง
ค่ะ
อ่ารอบข้างเราอ่ะเป็นตลาดที่โตมาแล้ว
ค่ะ
ทีเนี้ยพอทำการตลาดไปสักพักหนึ่งอ่ะเราก็แบบว่าเฮ้ยทำยังไงดีวะมันเริ่มแบบ จะสู้ทางไหนทางไหนแต่ว่ามันก็เหมือนโชคช่วยว่าสงกรานต์ที่ผ่านมาก็คือแบบเราลองจัดปาร์ตี้โฟมทีเนี้ยโอ้โหล้นหลามมากเลยแล้วก็เออเป็นก็เลยแบบว่า ทำเป็นอีเวนต์เลยไหมจัดแบบเป็นปาร์ตี้ไหมแบบเชิงแบบเออตืดตัดอะไรอย่างเงี้ยให้คนแบบมาเที่ยวหัวหินเยอะๆทีนี้ก็ทีเนี้ยที่เนี้ยมีสถานที่แบบเอากว้างแล้วก็ถ้าท่านใดสนใจที่แบบจะต่างจังหวัดหรือว่าเป็นอะไรที่เกี่ยวกับแบรนด์เป็นเจ้าของแบรนด์อะไรอย่างงี้ก็มาสามารถแบบติดต่อมาที่ตลาดได้สามารถจัดอีเวนต์ได้มาจัดเองก็ได้หรือว่าถ้าอะไรยังไงก็ให้เราจัดได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ร้านก็จะเป็นร้าน Grave เก้าสิบสี่ นะคะ จะขายเกี่ยวกับแบบพวกเหล้าพวกค็อกเทลเบียร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเกิดว่าผ่านมาแถวนี้ก็ แวะ
แวะมาได้
แต่ร้านนี้บอกไว้อย่างหนึ่งคือไม่เมานางไม่ให้กลับ
มาได้ค่ะ
อ่า
สบายบาร์ค่ะ
ค่ะเป็นร้านเกี่ยวกับอะไรนะคะ
ขายเครื่องดื่มค่ะ
อาเชิญชวนให้คนมาที่ร้านเราหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
สบายสบาย ยินดีต้อนรับสู่สบายบาร์ค่ะ
สบายนี่มีหมอนมีมุ้งมีอะไรให้พร้อมใช่ไหมแม่
มีพร้อมเลยค่ะ
เป็นเป็นบาร์ค่ะ แล้วก็มี sport นะคะ มี pool มีฟุตบอลค่ะ
ค่ะ ชื่อร้านอะไร ก็ ครับ
อ่าชื่อร้าน Jungle Juice ค่ะ
เป็นร้านที่รองรับนักท่องเที่ยวเลย
ค่ะ แล้วก็
อ่ะ
เพื่อนๆที่อยู่หัวหินด้วยค่ะ
ก็ได้มาชิลกัน
ค่ะ แล้วก็จะมี pool มีแข่ง pool เป็นทัวร์นาเมนต์อะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เสาร์อาทิตย์ก็จะมีฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของอังกฤษ
ก็คือมาที่ร้านได้เลย
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ได้เลย
ก็เอาเป็นว่าแบบสุดท้ายแล้วก็ ฝากไว้เลยนะคะ ตลาดเพิ่มทรัพย์ก็จะอยู่ที่ซอย เก้าสิบสี่ หัวหินนะคะ หรือว่าถ้ายังไงก็ search ใน Google Map ได้เลยว่าตลาดเพิ่มทรัพย์หรือว่า The Station at หัวหิน Night Market นะ ถ้าใครอยากสนใจแบบว่าอยากจะมาลงแบบว่าขายของที่นี่มาดูสถานที่ก่อนก็ได้ หรือว่าอยากมาจัดอีเวนท์ที่นี่ก็สามารถเข้าไปที่เพจ The Station ได้เลย หรือว่าที่เบอร์ติดต่อเดี๋ยวเอาเบอร์ติดต่อของคุณเก๋ไว้ คุณเก๋ก็จะประสานงานได้ทุกที่เลยค่ะ